สวัสดีครับเพื่อนๆครับเชื่อแน่ว่าหลายคนนะครับมีการมองหาสบู่ที่เรียกได้ว่าสามารถจะตอบโจทย์ให้กับเราในเรื่องของการดูแลผิวการผลัดผิวให้ขาวขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหลายคนมีสบู่อยู่ในใจหลายคนใช้สบู่นะครับตามคำแนะนำของหลายๆคนแต่นะครับต่อตระกูลวันนี้มีสบู่หนึ่งยี่ห้อหนึ่งก้อนที่จะมาแนะนำนะครับผมว่าใช้แล้วขาวขึ้นจริงหรือไม่ช่วยผลัดผิวของเรานะครับให้มีความกระจ่างใสขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรและสบู่ก้อนนี้เหมาะกับใครมีประโยชน์อย่างไรมีส่วนผสมอะไรบ้างวันนี้นะครับต่อตระกูลนำเสนอซิตรานะครับในส่วนของ citra สบู่บำรุงผิวผสมสครับธรรมชาติส้มวิตามินซี สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ E โอ้โหนะครับเรื่องราวของสบู่ก้อนนี้จะเป็นอย่างไรใช้แล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า citra สบู่ก้อนนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่กระจ่างใสเนี่ยข้างในมันเป็นอย่างไรแกะกล่องกันเลยนะครับให้เห็นเห็นกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โหนะครับสบู่ก็ถือว่าก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแค่เปิดออกมาก็ได้กลิ่นหอมๆของมันแล้วนะครับถือว่าเป็นสบู่ที่มีกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เนื้อสัมผัสก็นุ่มเนียนด้วยนะครับอ่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลส่วนผสมต่างๆและวิธีการใช้กันดีกว่านะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของส่วนผสมของสบู่ citra ก้อนนี้กันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าสบู่ citra C and E ก้อนนี้เนี่ยมีจุดเด่นนะครับมีส่วนผสมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสบู่ citra Whitening Scrub อาบคุณค่า C and E นะครับพร้อมสครับผิวใส ได้ทุกวันโดยสูตรที่ดีที่สุดของ citra เติมเต็มคุณค่าธรรมชาติไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเพื่อผิวดูกระจ่างใสอย่างล้ำลึกพร้อมช่วยบำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายอันนี้คือนะครับคำที่เขาใช้โปรโมทนะครับในส่วนของสบู่ตัวนี้ดีอย่างไรนะครับเพราะว่ามีคุณค่าของวิตามินซีนะครับนั่นก็คือ whitening นะครับตามธรรมชาตินะครับที่ช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมของวิตามิน อี เพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลให้กับผิวของเราด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าใช้สบู่ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ทั้งผิวที่กระจ่างใสขึ้นและก็ผิวที่นุ่มเนียนชุ่มชื้นขึ้นเพราะว่าได้ทั้งส่วนผสมของวิตามินซีและก็วิตามิน อี นั่นเองยิ่งโดยเฉพาะนะครับตอนนี้เขาบอกกันว่ามีการเพิ่มนะครับในส่วนของวิตามินซีเข้มข้นมากถึงสิบเท่านะครับแล้วก็มีสครับวิตามิน อี พร้อม กลิ่นที่หอมและก็ฟองที่นุ่มขึ้นมากๆนั่นเอง ซึ่งวิธีการใช้สบู่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ ทุกคนใช้สบู่เป็นกันอยู่แล้วนะครับ จะใช้ล้างหน้าทำความสะอาดผิวกายนะครับ หรือว่านะครับผมจะแบ่งเป็นส่วนๆเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับ เอาไว้ใช้กันนะครับ เพื่อความประหยัด เพราะว่าหลายคนกลัวว่าการเอาก้อนใหญ่ๆไว้ในห้องน้ำเนี่ยมันจะเละง่าย มันจะนะครับหมดไวอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ให้ได้ผลดีแล้วเนี่ยนะครับผมก็ควรที่จะนะครับใช้ฟอกตัวจะดีกว่า เพราะว่าหลายคนอาจจะแพ้ได้ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับหน้านะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แพ้ หรือมีความรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะใช้ได้ดีสำหรับบางคนด้วยก็เป็นไปได้ แต่สำหรับต่อตระกูลแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่ได้มีการทดลองใช้นะครับในส่วนของสบู่ citra Whitening C and E ก้อนนี้แล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นกับผิวเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีความรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึงนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆนะครับ หมดไปก้อนหนึ่งก้อนสองก้อนสามไปเรื่อยๆเนี่ย ผิวจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอน แต่นะครับไม่ได้ขาวขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ นั่นก็คือว่าคุณต้องใช้อย่างเป็นประจำและก็ต่อเนื่องนะครับใครนะครับผมที่ชอบอยากจะให้ผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่เร็วเกินไป ไม่ลอกไม่แห้ง แล้วก็ได้ผิวที่นุ่มเนียนนะครับผมดูกระจ่างใส ทั้งดูกระจ่างใสและก็นุ่มเนียน ต่อตระกูลเชื่อว่าสบู่ citra ก้อนนี้เหมาะกับคุณเป็นอย่างยิ่งกันอย่างแน่นอนครับ และก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่เคยลองใช้สบู่ citra ก้อนนี้ C and E กันแล้วนะครับ ใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเข้ามาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันด้วยกันละกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ